สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะสี่ดาบสี่ดาบเขาเรียกว่ารอนะคะ รอเวลารอจังหวะนะคะ หรือว่ารอโอกาสนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะนะบางคนก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาก็ได้ด้วยนะคะสเตรนนะคะถึกอึดอดทนนะคะ ในเรื่องของการงานวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามา อาจจะมีงานหนัก หรือว่าอาจจะมีงานเคสที่ว่าทำให้เราต้องเคลียร์ต้องแก้ไขนะคะนะแต่คนวันอาทิตย์แก้ไขได้อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะเขาเรียกว่าถึกอึดนะคะ แล้วก็อดทนนะคะ The World นะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ งานทางด้านออนไลน์โซเชียลนะคะ หรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าโดดเด่นนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ การเงินนะคะ ช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะ แต่ก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เงินเก่าหมดเงินใหม่มา เงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ช่วงนี้มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จากบุตรหลานบริวารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข 4081 นะคะ 4081 ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ8ไม้เท้าช่วงนี้คนวันจันทร์งานเยอะนะคะ หรือบางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ นะบางคนมีโอกาสได้ขยับขยายงานด้วยนะคะ ราชินีเหรียญการเงินดีค่ะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสได้รับ โชคนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่หรือใครที่กำลังรอการเงินอยู่นะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ6ไม้เท้านะคะ การงานยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ธุรกิจส่วนตัวเรียกว่า ยังไปได้อยู่นะคะ อัศวินเหรียญนะคะการเงินนะคะเขาเรียกว่า มีดวงลงทุนนะคะสำหรับใครบางคนมีโอกาสซื้อรถก็ได้นะคะซื้อรถใหม่ลงทุนเกี่ยวกับการซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่หรือเกี่ยวข้องกับ การงานนะคะเกี่ยวข้องกับธุรกิจก็ได้ช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะจะมีโชคมีลาภในขณะเดินทางนะคะเขาบอกว่า จะ มีโชคมีลาภจากหมายเลขยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคนะคะถ้าเราไม่มี รถเป็นของตัวเองนะคะก็บอก ให้มองดูรถป้ายแดงคันแรกเลยนะคะที่ผ่านมาในสายตาของเรานะคะจะให้โชคนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีคนโสดมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะหรือบางคนนะคะมีโอกาสเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่ นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข8060นะคะ8060นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Star นะคะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ The Star เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งความหวังนะคะเป็นไพ่แห่งความฝันนะคะนะบางคนมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติได้ด้วยนะคะ7เหรียญนะคะการเงินนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายแทบตลอดนะคะเขาเรียกว่าละเอียดรอบคอบนะคะมากขึ้นนะคะหรือบางคนก็เรียกว่าจะใช้จะจ่ายอะไรช่วงนี้นะคะคำนวณแล้วคำนวณอีกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะนะในการที่เรามีความรอบคอบในด้านของการเงินนะคะถ้าใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานทางด้านประเภทบัญชีหรือว่าตัวเลขนะคะเราค่อนข้างจะเป็นคนที่รอบคอบนั่นเองนะคะเจ้า ชายถ้วยนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะจะมีเขาเรียกว่า คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆอัศวินดาบการเดินทางที่เร่งรีบการเดินทางแบบกระทันหันหรือบางคนเรียกว่าทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้ด้วยช่วงนี้คนวันอังคารขับรถต้องไม่เร็วนะคะบางคนเรียกว่าขับรถเร็วนะคะค่อนข้างจะ ต้องไม่ประมาทนะคะ ส่วนทางด้านของ <coughs> โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24มีเลข7700นะคะ7700นะคะ ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ Devil นะคะ Devil ขึ้นมาเป็น center เลยนะคะเขาเรียกว่ากิเลสนะคะนะช่วงนี้นะคะบางคนใครที่ว่างงานก็นะคะเขาเรียกว่าอยากได้งานอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองเขาเรียกว่าวางแผนไว้นั่นเองนะคะ8ไม้เท้านะคะการงานนะคะ บางคนมีโอกาสขยับขยายงานนะคะหรือช่วงนี้นะคะทำงานสากกระเบือยันเรือรบได้ด้วยนะคะหรือเรียกว่ามีโอกาสขยับขยายงานนะคะ4ดาบนะคะ4ดาบเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอนะคะรอบางสิ่งบางอย่างนะคะรอจังหวะรอเวลานะคะหรือว่ารอในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ Wheel of Fortune นะคะจะมีช่วงมีลาภนะคะ Wheel of Fortune Devil นะคะเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะเขาเรียกว่าคนวันพุธช่วงนี้นะคะมีโอกาสเสี่ยงโชคมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์นะคะนะ มีโอกาสที่จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะบางคนได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีหรือบางคนมรดกก็ได้นะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้คนวันพุธมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนผับบาร์ได้ด้วยนะคะนัดเราก็ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะ Devil นะคะเขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบมาหลอกมาลวงนะคะไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ ถ้าในเรื่องของคนโสดนะคะความรักนะคะมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจในสถานที่อโคจรนะคะมีโอกาสเสียตัวมีโอกาสเขาเรียกว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วแล้วก็ บอกเราว่าเป็นโสดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะหรือว่าเลขของโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข5840นะคะ5840คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ6เหรียญช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะมีโอกาสที่จะ เกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะบางคนนะคะการให้ทานการบริจาคทานการเงินรายจ่ายเยอะค่ะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ นะได้มาจ่ายไปนะคะ10ดาบนะคะนะเกี่ยวข้องกับการทำบุญเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลนะคะหรือมีโอกาสไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Magician นะคะ นะแต่ยังไงการเงินเราก็ยังเอาตัวรอดได้นะคะเรียกว่าเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ บางคนกำลังริเริ่มนะคะอยากจะ เริ่มงานใหม่ๆนะคะหรือว่ามีงานประจำอยู่แล้วนะคะมีโอกาสทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันก็ได้ด้วยนะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์โซเชียลนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจานะคะนะ present ตัวเองได้เก่งด้วยนะคะสื่อสารดีนะคะ นะ sixth sense แม่นยำนะคะช่วงนี้บางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูหรือว่าพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ก็ทำได้นะคะนะฝันแม่นนะคะช่วงนี้คนพฤหัสนะคะเขาเรียกว่า sixth sense แม่นยำนะคะลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นนักพูดเป็นนักวิชาการเป็นนัก present ช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะ2ดาบนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนเกี่ยวข้องการงานใหม่ๆเซ็นสัญญาใหม่ๆนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสได้งานใหม่ก็ได้ด้วยนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาส เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะนะบางคนอาจจะเก่าแล้วหรือว่าตกแตกตกหล่นมีเหตุได้ต้องซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ <coughs> โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24หมายเลข6012นะคะ6012คนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์8ไม้เท้าคนวันศุกร์นะคะ วันนี้งานเยอะหรือเรียกว่าบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบก็ได้นะคะมีโอกาสขยับขยายงานนะคะเจ้าชายดาบมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันบางคนจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารแต่เป็นข่าวที่ ทำให้เราเครียดหรือว่าข่าวที่ให้เราต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะหรือเรียกว่าคนวันศุกร์ช่วงนี้ให้ระวังจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่านำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรือบางคนลูกน้องที่มีบริวารนะคะออกกระทันหันก็ได้นะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะช่วงนี้มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ๆ Judgment นะคะคำพิพากษา เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะเราทุกข์ใจเรื่องอะไรสิ่งใดนะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดนะคะเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะ นะใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงศาลยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่ไม่ผิดนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้คนสุขต้องระวังการเดินนะคะสะดุดหกล้มนะคะชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวด้วยความไม่ระวังนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บบางคนแถมลูกติดให้ด้วยนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขมีโอกาสมีโชคมีลาภจากหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข8000นะคะ8000นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ8ดาบคนวันเสาร์วันนี้นะคะบางคนเขาเรียกว่ามีความกังวลใจนะคะกับ ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะบางคนเครียดเรื่องการเงินนะคะหรือว่าเครียดเรื่องการงานนะคะ นะบางคนนะคะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้หรือว่าอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะ4ดาบนะคะรอนะคะรอเวลารอจังหวะหรือว่ารอโอกาสนั่นเองนะคะ The Star นะคะความหวังความฝันนะคะแต่เราก็ยังมีความหวังอยู่นะคะยังมีความเขาเรียกว่ายังมีความฝันอยู่นะคะนะ The Star นะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะแต่ก็อยู่ในช่วงของการรอนะคะรอเวลานั่นเองนะคะ3ไม้เท้านะคะการงานบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะมีโอกาสขยับขยายงานได้ด้วยการเงินนะคะวันนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางคนซ่อมแซมปรับปรุงร้านค้า นะคะบางคนซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่อยู่ซ่อมแซมที่อาศัยนะคะก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนนะคะคุณผู้หญิงบางคนเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะมีโอกาสโดนมีดหมอได้นะคะมีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะจาก ศัลยกรรมนะคะความสวยความงามได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้ด้วยนะคะปวดตามเนื้อตามตัวปวดกระดูกปวดฟันถอนฟันอุดฟันนะคะเสริมเติมแต่งช่องปากช่องฟันก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข8473นะคะ8473นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ